อ่ะนักเรียน เนื่องจาก เนี่ยใกล้จะถึงวันสำคัญแล้ว เดี๋ยวเราจะมีวันหยุดใช่ไหม หยุดวันศุกร์วัน
เสาร์
เสาร์แล้วเรามาเรียนวัน
อาทิตย์
แล้ววันสำคัญที่จะถึงเนี้ยคือวันอะไรมีใครรู้บ้าง
วันมาฆบูชา
โอ้โหเก่งมากตบมือให้ตัวเองก่อน อ่ะ วันมาฆบูชา มีใครรู้บ้างว่าวันมาฆบูชาย่อมาจากอะไร มาฆบูชาย่อมาจากอะไร
มาฆบูรณะมีบูชา
เก่งมากมาฆบูรณะมีบูชาอ่ะตบมือให้ตัวเองอีก ป.3 มีแต่คนเก่งๆอ่ะคุณถามหน่อยว่าวันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้นกี่ค่ำ
เดือน15เดือน3
โอ้โหเก่งอีกแล้วตบมือหน่อยเก่งมาก เกิดเหตุการณ์สำคัญ คือ4ประการมีอะไรบ้างมีใครรู้บ้าง
พระภิกษุ1,250 รูปได้มาประชุมพร้อมกันยังวัดเวฬุวันโดยไม่ได้นัดหมาย
โอ้โหเก่งมากพระสงฆ์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายจำนวนกี่รูปนะ
1,250 รูป
ถูกต้องอ่ะอันที่หนึ่งอันที่สองคือพระสงฆ์ทั้งหมดทำไมลูก
พระภิกษุทั้งหมดนั้นเป็น
วัน
ล้วนเป็น
ข้าพเจ้า
เอหิภิกขุอุปสัมปทา
ใช่ใช่ใช่เอหิภิกขุอุปสัมปทาหรือว่าก็คือพูดง่ายๆคือได้รับการบวชจากพระพุทธเจ้าทุกรูปเลยนั่นเองจะทั้งจำนวน 1,250 รูปนะและทั้งหมดนั้นน่ะล้วนเป็นพระอรหันต์ได้อภิญญา6แล้วนั่นเอง อ่ะและที่สำคัญตรงนั้นน่ะตรงกับวันเพ็ญเดือน3ถูกไหม อ่ะเก่งมากโอเคเดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำนะ